หลังจากที่เราเที่ยวชมจน หมุนไปประมาณสองหรือสามรอบไม่รู้นะคะ
เดินจน
อ่า คุณพี่เขาก็
เท้าเจ็บ
พาเราจริงๆคุณพี่เขาไม่ได้ขอนะคะ แต่น้องจันให้ไปสามหมื่นจัด เพราะว่าคุณพี่เขาก็ช่วยบอกทาง แล้วก็ ไปกราบตรงไหนดีอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ให้ไปแล้วนะคะสามหมื่นจัดตอนนี้น้องจันกับน้องอาทิตย์
แพงอาทิตย์ก็คิดว่าให้แพงแต่ก็ดี
จะกลับแล้ว อ่า ตอนแรกอาทิตย์บอกว่าให้หมื่นห้าแต่น้องจันให้ไปสามหมื่น ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้มาอีกนะคะ
แล้วก็
แล้วแบบมันก็เป็นบุญตามากๆ
ครั้งแรกอือฮึ
อ่า ดีใจมากๆที่ได้มาเห็น ตอนนี้เราจะกลับแล้วค่ะ คือน้องจันเข้าใจผิดคิดว่าเทพทันใจที่คนไทยนิยมมาไหว้อะค่ะ อ่า จริงๆไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ อยู่อีกที่หนึ่ง น้องจันตอนแรกคิดว่าจะมาเที่ยวที่นี่แล้วก็กลับไปที่ห้องเลย อ่า กลับที่คอนโดเลยนะคะ แต่ว่า
ลองไปถามคุณลุงดูก่อนว่ามันไกลไหม
อ่า เดี๋ยวเราลองไปถามคุณลุงแท็กซี่ดูก่อนนะคะว่า เขาจะสามารถไปส่งเราได้ไหม เพราะว่ามันไม่ไกลจากที่นี่มาก มัน อีกประมาณแบบครึ่งชั่วโมง ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราจะได้ไป ไหม ต้องไปดูติดตามดูกันค่ะ
ทั้งร้อนทั้งหัวยุ่งทั้ง
ก็จะมีเป็นโซนเป็นโซนประมาณนี้เลย โอ้ อ่า ต้นโพเงินนะคะ ด้านในก็ จะประมาณนี้เลย
สวยมากสีทอง
เหมือนจะเป็นแบบเป็นห้องเป็นห้องนะคะทุกคน ด้านในก็ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
เย็นนะคะ
เย็นมากๆ ตกแต่งได้สวยงามมาก เราไม่ต้องคิดเลยนะคะว่าต้องไปทางไหน เพราะว่าเขาจะมีทางให้เราไปอยู่แล้ว น่าจะเป็นสิ่งของที่สำคัญและมีคุณค่ามากๆนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ ดูไปพร้อมกันเลยนะคะ
ရင်းနေတယ်နော်
แก้วแหวนเงินทองนะคะ และเราก็มาถึงทางออกแล้ว ตอนนี้ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่เทพทันใจหรือว่า คุณลุง คุณลุงบอกว่า คุณลุงแท็กซี่บอกว่าอยู่ข้างๆนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเข้าไปตรงนี้แล้ว
อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ
อ่า อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ เราจะไปดูกันนะคะว่า จะใช่องค์ที่เราตามหาหรือเปล่านะคะ
ဒီပေါ်တင်ကငါးထောင်ပဲအဲဒီလိုလေးဒါလေးနဲ့ကြိုက်ပြီးစူတောင်းစူတောင်းပြီးမှသွားသွားပြီးတော့ဒီမှာသူ့မှာထားပြီးစူတောင်းနော်။
ရတမီဘဝဝပြီးပါမယ်နော်ဓာတ်ပုံလည်းရိုက်လို့ရတယ်
ป้านไว้เหนือปุ่นเอาไหมคะ
น้องจันมาตามหาองค์เทพทันใจนะคะ แต่ว่าน้องจันมาเจอกับพระแม่นาคีนะคะ ก็เลยมาขอพรนะคะ การขอพรก็คือยืนข้างๆท่านแล้วก็พูดใส่ที่หูของท่านหรือว่าบ่งบอกท่านนะคะ นี่คือวิธีขอพรจากท่านนะคะ คือพี่ๆเขาบอกอะนะคะ น้องจันก็เลยทำไปแล้ว <laughs>
ยังไม่ใช่นะ ไม่เห็นเลยอ่ะ
เราไปมาแล้วนะคะ เราไม่ได้เจอ อ่า เมื่อกี้ก็อยู่ตรงนี้แหละ แต่พี่อ่า
แต่เดินออกไป
เดินออกไปแล้วก็ต้องเดินเข้ามาใหม่นะคะ อยู่แถวๆนี้เดี๋ยวเราลองถามคนใกล้ๆแถวนี้ดูนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ เมื่อกี้ที่เราไปเราไปได้ผ้าแพร อ่าจะถวาย องค์องค์เทพท่านนะคะ แต่ตอนนี้น้องจันยังไม่เห็นเนาะเพราะดูที่นี่มันก็กว้างมากนะคะ อ่ะเดี๋ยวน้องจันขอถามคนใกล้ๆแถวนี้ก่อนนะคะ ว่าเราต้องไปทางไหนต่อ
ตัดภาพมาอีกทีในที่สุดนะคะ น้องจันก็ได้มากราบไหว้ท่านสักที นี่เลยค่ะก็กำลังจะเอาผ้าแพรที่น้องจันซื้อมานะคะ มาถวายองค์ท่าน ก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่คอยบอกนะคะว่าต้องทำยังไงนะคะ ต้องถวายแบบไหนวางตรงไหนนะคะ อย่าเอาไปคุมทางด้านหลังอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าใครมาเนี่ยก็ไม่ต้องงงนะคะ เพราะว่าพี่ๆบางคนที่นี่เนี่ยเขาพูดภาษาไทยได้ด้วยนะคะ
นี่นะคะ พี่เขาก็แบบว่าจะทำให้แบบนี้ แล้วก็เอาไปใส่ลงที่มือแล้วก็ขอพรนะคะ
เราก็เข้าไปกราบเทพผู้อะไรนะ เทพทันใจใช่ ไปกราบออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็คงจะกลับห้องแล้วค่ะ ก็คือสมหวัง คือสมหวังสมปรารถนานะคะ วันนี้ก็คือตามหาท่านทั้งวันแบบ เราคือเราตั้งใจจะไปที่พระธาตุเสตกงอยู่แล้ว เราคิดว่าท่านอะอยู่ตรงนั้นนะคะ
ประทับอยู่ตรงนั้นนะคะ
อ่าประทับอยู่ตรงนั้นแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ต้องต้องออกมาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
คนละที่กันนะคะ แต่ไม่ไกลมาก
อ่า คนละที่แต่ว่าอยู่ในย่างกุ้งเหมือนกันนะคะ แต่เป็นคนละวัด อ่า คนละเจดีย์นะคะ ก็ที่ที่เมื่อกี้ก็เป็นชเวดากองเนาะ ที่นี่ก็จะเป็น อ่า พุทธทอง หรือ อะไรสักอย่างเนี่ยนะคะอ่า
พูดดัง
โปตทองเจดีย์นะคะ ก็ มันใกล้ๆกันนะคะ น้องจันกับน้องอาทิตย์ก็ได้ไปขอพรมาเรียบร้อยแล้ว รู้สึกดีใจมาก
ขอให้เป็นจริง <laughs>
คือ เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ เรื่องขอพร แล้วก็ขอได้หนึ่งอย่างนะคะ คือเมื่อกี้เราเอาเงินอะม้วนๆๆเป็นสองอัน แล้วก็อ่าไปใส่ไว้ในมือ
อ่าอาทิตย์ถ่ายพี่อยู่อาทิตย์ถ่ายพี่อยู่แล้วอธิบายไปด้วยน่าจะได้ยิน
อ่าแล้วก็ แล้วก็เราแบบไปไปขอขอพรนะคะ ในสิ่งที่ที่เราอยากจะได้นะคะ ก็น้องจันก็ได้ไปขอเรียบร้อย <sighs> แต่ว่าน้องจันได้ยินมาว่าเราขอมากไม่ได้นะคะ เราขอได้แค่อย่างเดียว สิ่งที่เราแบบอยากจะได้อยากให้มันเกิดขึ้นกับตัวเรา แล้วก็ต้องขอในสิ่งที่เป็นไปได้นะคะ แบบบางอย่างที่มันเป็นไปไม่ได้ เราก็อย่าไปขอท่านนะคะ เราก็ต้องขอในสิ่งที่มันเป็นไปได้ด้วยนะคะ วันนี้ก็สมปรารถนามากๆค่ะ เราก็ได้ไปทั้งเจดีย์เชตกองและ ที่ปุตตทองเจดีย์นะคะ วันนี้น้องจันก็คงจะกลับแล้วนะคะ กลับแบบกลับไปที่โรงแรมนะคะ ดีใจมากๆเลย
ไปเถอะคนมองเยอะจังเลย <laughs> ไม่
เดี๋ยวก่อนกลับโรงแรมเนี่ย เราก็คงจะไปหาร้านอาหารอะไร อ่าเพื่อที่ซื้อของเพื่อจะไปกินตอนเย็นนี้นะคะ น้องจันก็คงจะ
ไม่อยากสั่งอาหารที่โรงแรมนะคะ
ขอ ใช่ จะโทรหาแท็กซี่ให้มารับแล้วก็เราจะกลับโรงแรมกันแล้วนะคะ หรือ เราไปลา
หรือไปร้านที่โรงแรม
ลาเออลาที่โรงแรมไป ตอนนี้เราก็กลับมาถึงห้องสบายใจหายห่วงแล้วนะคะ ก็ไป
แล้วค่ะ
ไปแวะซื้อกับข้าว
ผลไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ก็จะมีเนื้อไก่ปลาแล้วก็หมูนะคะ ก็อาหารอ่าพม่าก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนพวกเอ่อ
เขาแถมนะคะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นทางร้านแถมให้นะคะ กับข้าวด้วย
แต่ไม่แถมช้อนนะคะ
อ่า อาทิตย์บอกว่าซื้อกับข้าวไม่ ไม่ได้ช้อนนะคะ
คือพี่ก็บอกว่าเออร้านกับข้าวที่ไหนไม่แถมช้อนจริงๆแล้วนี่มันคือช้อนกาแฟของโรงแรมเนี่ย
<laughs> อ่า ก็นี่ไงเรามีช้อนขนมเนี่ยไง เอาไปดิ
ว่ามีที่เมื่อวานไม่ทิ้ง
อ่า ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
กินข้าวตั้งแต่เก้าโมงฮะ
ใช่ คลิปนี้ก็คืออิ่มบุญมากๆนะคะ คือเราได้ไปกราบพระธาตุชเวดากงแล้วก็พระเทพทันใจที่แบบอยากไปอยากไปนานมาก
ทันใจ
แล้วก็
ก็บอกว่าที่นี่
อ่า ได้ไปเห็นกับตาตัวเองนะคะ ก็คือแบบดีมากๆ คืออิ่มบุญมากๆ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะกินข้าวค่ะ คืออิ่มบุญอย่างเดียวไม่ได้
อิ่มบุญแต่หิวท้อง
<laughs> ต้องอิ่มท้องด้วยนะคะ เราต้องอิ่มบุญด้วย อิ่มท้องด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ฝนตกนะคะทุกคน ดูด้านนอก
มาถึงก็ตกเลย
นี่ เอ่อ เห็นหรือเปล่าเอ่ย ก็มาถึงห้องก็ฝนตกเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะกินข้าวก่อนค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ อ่า ใช่ พรุ่งนี้เราจะออกเดินทางแล้วเนาะ พรุ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตอนหนึ่งโมงครึ่งจะเช็คอิน
พรุ่งนี้กลับเชียงตุงนะคะ
แล้วก็สามโมงครึ่งเครื่องจะออกจากย่างกุ้งไปเชียงตุงนะคะ พวกเราสองคนพี่น้อง รอดอยู่นะคะ พม่าวันแรกคิดว่า
คือเราเจอคนที่ใจดีด้วยเลยค่ะทุกคน
เอ่อ ครั้งแรก ใช่ ครั้งแรกและวันแรกของสองพี่น้องนะคะ คือคิดว่า เออ จะไปถูกไหมอะไรยังไงนะคะ คือคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นห่วงมาก แบบกลัวว่าจะเจอแบบแท็กซี่อะไรที่เขาแบบโกงหรืออะไรนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็คือแบบโทรมาตลอด แต่ว่าจะบอกว่า เราเจอคนใจดีมากนะคะ คือเขา เขาเป็นยังไงอ่ะคนพม่า
เป็นคนขับ รถเอ่อสำหรับ
อ่า
โรงแรมนี่เลยนะคะ
เขาไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะคะ น้องจันรู้ว่าไม่ว่าที่ไหนก็ตามมันจะมีทั้งคนดีและคนไม่ดี แต่พวกเราก็โชคดีมากที่เราเจอคนดีนะคะ คือจริงๆอ่ะ ค่ารถคือคุณลุงเขาแบบ ไม่ได้เอาแพงนะคะ แต่ที่เราให้ไปแพงก็คือเพราะว่าเราอยากให้นะคะ เพราะว่าคุณลุงเขาแบบ ไปส่งอ่ะ
ทั้งรอค่ะทุกคน
ไปส่งแล้วก็รอมาก รอเป็นสองสามชั่วโมงนะคะ คือรอน้องจันกับน้องอาทิตย์เที่ยววัดชเวดากง
แล้วเราอยากกินอะไรอยากแวะไหนคุณลุงจ่อดให้หมดเลยค่ะ
ใช แล้วก็พอน้องน้องจันไปเที่ยวที่ชเวดากงแล้วน้องจันเพิ่งรู้ว่าเทพทันใจไม่ได้อยู่ที่วัดชเวดากง แต่อยู่ที่ อีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือน้องจันก็ไปบอกคุณลุงเขาอีกว่าน้องจันอยากจะไปกราบที่นี่ คุณลุงเขาก็พาไปอีกโดยที่ คือมันไม่ได้ใกล้ๆกันนะคะ มันก็อาจจะประมาณครึ่งชั่วโมง
ใช่ แล้วคุณลุงไม่คิดค่าไปส่งด้วยนะ
อ่า คุณลุงเขาก็ไม่ได้คิดเงินเพิ่มด้วยนะคะ ทั้งที่ไปรอแค่วัดชเวดากองก็ประมาณสามชั่วโมงละ พอไปตรงนั้นอีกก็ประมาณสี่ห้าชั่วโมง คือแบบเที่ยวทั้งวันอะแค่ประมาณสองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพันก็
สอง
ประมาณสามร้อย
สามร้อยอ่ะ
อ่า ประมาณสามร้อยจาร์ดนะคะ แต่ว่าน้องจันก็ให้ไป <laughs> เยอะอยู่เหมือนกัน อ่า ก็จะไม่บอกนะคะ กลัวคุณแม่จะตกใจนะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะคะ คือเราให้เป็นสินน้ำใจด้วย แล้วก็ขอบคุณ
ให้พองามพอเหมาะอะค่ะทุกคน
ค่ะ ให้แบบพอดีพองามนะคะ ที่เขาอุตส่าห์ไปรอเรา เอ่อ แบบเขาบอกว่าคือเราอะ มาจากที่ไกลนะคะ แล้วก็เรามาเป็นครั้งแรก คือไม่ต้องห่วงว่าจะคุณลุงเขาจะรอนานแค่ไหน ขอแค่แบบ เราเที่ยวให้สนุกนะคะ คุณลุงเขาพูดแบบนี้คือ
อืม คุณลุงบอกว่าเขารอได้นะคะ
ใช่เขารอได้ คุณลุงแบบใจดีมาก
ตามสบายเลยเอาที่อยากเที่ยวเลยนะคะ
อ่า ใช่ ใครแบบมาที่ย่างกุ้งก็คือต้องอย่าอย่าพลาดเด็ดขาดนะคะ ก็คือพระธาตุชเวดากง แล้วก็ แน่นอนทุกคนคงไม่พลาดที่เทพทันใจนะคะ เราแบบไปขอพรแบบอ่าเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเองนะคะ แล้วก็เราได้ของบูชามาเยอะนะคะ นี่อย่างเส้นที่น้องน้องจันใส่อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ น้องจันก็ไปบูชามาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาจะมี มีข้างๆที่เรากราบไหว้ตรงนั้นเลยเนาะแบบเขาปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะเขาบอกว่าถ้าซื้อจากตรงนั้นเนี่ยบูชาจากตรงนั้นเนี่ยจะเป็นของจริงนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าซื้อตามด้านนอกนี่ก็อาจจะเจอของปลอมได้นะคะ อ่าเราก็บูชาของมาหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะเที่ยววันนี้ก็
อืม
อ่ะเป็นแสนแสนจาร์ดอยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ก็คุ้มบอกว่าคุ้มมากๆ เพราะเราไม่รู้ว่าเออเราจะได้มาตอนไหนอีกเนาะแบบ เออแบบถ้าเรามาอีกทีก็อาจจะพาครอบครัวมาด้วย อย่างเช่น
อีกสี่ห้าปีข้างหน้านู่นนะคะ
อ่าคุณพ่อคุณแม่ไม่รู้ว่าอีกอีกปีหรือสองปีนะคะ
เก็บตังค์ก่อน
ใช่แล้วก็อยากพาคุณลุงคุณป้าที่กรุงเทพมาเที่ยวด้วยนะคะ ดีใจมากๆค่ะ ยังไงวันนี้น้องจันกับน้องอาทิตย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
หิวมากอาทิตย์กินไปแล้วค่ะ
กิน <laughs> กินข้าวก่อนนะคะ คือว่า ดูแบบอาทิตย์ก็ไปจี้ไฟ น้องจันก็ไปทำตา
ทั้งสองคนคือไม่ได้แต่งหน้าทุกคน
เรา เราไปเที่ยวโดยที่แบบ
หน้าสดทั้งสองคนพี่น้อง
สดมากๆแบบสดแบบสดสนิท
เอาจริงคนน่ากลัวนะในโทรศัพท์เนี่ยมันน่ากลัวเกินอ่ะส่องกระจกก็ไม่ได้จะขนาดนี้เลย
ใช่ อ่า ในกล้องก็คือแบบโอ้ยดำมากนะคะ ก็คือ อ่ะลากันไปก่อนดีกว่า
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ
กดไลค์ กด subscribe ช่องน้องจันสาวเชียงด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
กินข้าวก่อนนะคะ
ย